มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านอีกหลังที่นักร้องหนุ่มลูกทุ่งสู้ชีวิต อย่างตรีชัยณรงค์สร้างให้กับผู้มีพระคุณ โดยเป็นบ้านที่ได้สร้างให้กับคุณพ่อนั่นเองค่ะ สำหรับตรีชัยณรงค์เป็นนักร้องลูกทุ่งสู้ชีวิต ยอดกตัญญู ขวัญใจแม่ยก เจ้าของแชมป์ สิบเจ็ด สมัย จากรายการประกวดร้องเพลง ศึกวันดวลเพลงต่อมาได้เป็นศิลปิน ออกผลงานเพลงกับค่ายแกรมมี่โกลด์ ได้รับฉายาจากแฟนคลับว่า จิกโกบิ๊กอาย สายอารมณ์ ขวัญใจแม่ยก และมีเพลงแจ้งเกิดในเพลง มันฮักแต่เจ้าฮูบ่อ โดยตรีชัยณรงค์นั้นเกิดและโตที่บ้านหนองนกเขา จังหวัดสระแก้ว นอกจากจะสร้างบ้านให้กับแม่ แทนหลังเก่าที่หลังคารั่วได้สำเร็จแล้ว ยังได้สร้างบ้านให้กับพ่อ ถึงแม้ว่าจะแยกทางกับแม่แต่เขาก็ยังตอบแทนบุญคุณตามที่ได้หวังเอาไว้ แม้ว่าพ่อจะไม่ได้อยู่กับเขามานานมากแล้วก็ตาม เมื่อก่อนพ่อแม่ของเขานั้นมีอาชีพทำสวนทำนา มีฐานะครอบครัวที่พร้อมทุกอย่าง แต่เมื่อเขาอายุได้เก้าขวบ ครอบครัวมีปัญหา จนอายุสิบขวบ พ่อแยกทางกันกับแม่ ทำให้แม่ต้องเลี้ยงดูลูกๆทั้งสี่คนมีเพียงรายได้จากพี่ชายคนโต เขาก็ได้พี่ชายคนโตส่งเรียน แต่เห็นครอบครัวไม่มีเงิน ก็ไม่อยากเรียนต่อ จึงลาออกมาทำงาน เดินสายร้องเพลง เพื่อช่วยเหลือครอบครัว เมื่อก่อนเขาร้องเพลงได้ครั้งละ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาท ทำให้มีใจรักในการร้องเพลง เขาเคยทำงานมาเยอะมาก ก่อนที่จะประสบความสำเร็จเช่น เด็กเก็บชุดหางเครื่อง ได้วันละ สองร้อยถึงสามร้อย บาท เป็นหัวหน้าวงแดนเซอร์ และเดินสายร้องเพลง พอมาประกวดร้องเพลงในรายการศึกวันดวลเพลง ได้เป็นแชมป์ถึง สิบเจ็ด สมัย หลังจากนั้นได้เซ็นสัญญาเป็นศิลปินกับค่ายแกรมมี่โกลด์ และกลายเป็นขวัญใจใครหลายคน จึงทำให้มีเงินสร้างบ้านให้กับพ่อและแม่ได้สำเร็จ เป็นนักร้องยอดกตัญญู ทำให้ตอนนี้ครอบครัวของเขามีความเป็นอยู่ที่สุขสบายยิ่งขึ้นกว่าแต่ก่อน คุณพ่อคุณแม่คงจะภูมิใจไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ